สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับรถโม่ปูนมาถึงแล้วเนาะ นี่ครับ ปูไวเมดเสร็จเรียบร้อย ตรงที่จะเทนะครับ
อืม
เอฟ ซี นี่คณะกรรมการก็
ฮอดกายบ่โค้งมื้อนี้น่ะ
ต้องรอ
มื้อนี้ เออ ฮอดผู้บอก
โอ้เร็ว
โอ้ เดี๋ยวเอารถมา
นี่ครับ
เลยเลย
ก็มานะครับสิ รอคณะกรรมการเนาะมาคณะกรรมการกำลังเดินทางมาอยู่ครับนู่นสวนยางพารานู่น
เออ รถรถมาเรื่องนี่น่ะ
นี่ครับก็
นั่งโอ้เคยเนาะ
รถโม่ปูนวันนี้สองคัน มารอนะครับพี่ซี รอคณะกรรมการแล้ว โอ้ไวเมดนี่สุดยอดจริงๆนะครับนี่ โอ้ยรุ่นนี้เจ๋วเลยนะครับไวเมด เหลือแต่ รอนะครับพี่ซีทีนี้ โอ้คณะกรรมการมากี่คนสี่ นะครับ นี่ครับคณะกรรมการมาถึงแล้วครับไอซีมาตรวจเนาะมาดู ว่า นี่ครับ ครับทีนี้ก็ จะ เทปูนแล้วนะครับไอซี
แรกของวันนี้นะครับครับของ
รดน้ำเสร็จแล้วเนาะ
ต่าง ก็ผ่านการต่าง
นี่ ก็รอดูนะครับ เรียบแล้ว เอาใช้รถโม่มานะครับพี่ซี โอ้ ไม้กวาดเรียบร้อย พร้อมลุย อ่ะนี่ครับเทแล้ว อืม นี่ครับก็ โอ้
ดูนี่ต้องต้องดูวิธีการ เขาเทปูนเห็นไหมเขาเขาจะดึงไวเมดขึ้นขึ้นด้วย
โอ้ดึงขึ้น
ใช่ ไวเมดเขาจะอยู่หน้าตรงกลางเลย
ให้ มันดึงดึงไวเมดขึ้นเนาะ
ใช่
มันจะได้ อยู่ตรงกลางมันจะโอ้ ปูนมันจะได้เกาะดีเนาะ ไป
เออเต็มแบบเลยนะเอฟซี
โอ้
นั่นไง
ไปไป วิ่ง อ่านี่ครับก็ ส่วนที่ ดึง นี่ นี่ครับ
เที่ยวเสร็จ
ง่ายเนาะ
ดูดูดูวิธีเขาเขาทำ เราจะทำเลย ต่อไปเราก็เป็นผู้รับเหมา เออ
<laughs> ใช้ไวเมดแบบนี้มันดีเนาะ
ใช่
ไวเมดมัน
อ่าเหล็กก็เสียบเข้าเสียบเข้าสบาย
โอ้ ครับก็ เอาเลยมันต้องเสียบตรงท้ายด้วยเนาะเพราะว่า
เพื่อเพื่อต่อ
เสียบต่อข้างหน้าเนาะ โอ้ โอ้เต็มแบบเลยนะครับพี่ซี ไป โอ้เงียบ เยอะเลยนะครับพี่
ง่ายๆนิดเดียวนะครับ
โอ้ เร็วจริงๆเนาะ
อืม
เพราะว่ามันมีรถโม่เนาะ ถ้าถ้าผสมเอานี่มัน
ความหนาเนี่ยก็โอเค
ได้
สิบห้าเซนเนาะ
ได้เลยเต็มแบบเลย อ่านี่ครับ แป๊บเดียวเนาะใกล้จะหมดโม่แล้วนะครับพี่ซี อ๋อ มันได้ รถโม่คันนี้มันบรรจุได้กี่โม่กี่คิวเนาะ รถโม่คันนี้มันบรรจุได้กี่คิวเนาะ
สามกิโล
สามคิว
ใช่
โอ้
อ่ะโอเคครับพี่น้อง นี่ก็ได้ไปเพียงแค่นี้ก่อน
สามคิวนะครับพี่ซี
เจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ต้องยกไวเมตขึ้นด้วยนะครับพี่ซีเพราะว่า มันจะ ไม่จมเนาะมันจะอยู่ตรงกลาง ปูนพอดีเลยนะครับพี่ซี ตรงกลางแบบพอดีเลยเนาะ หยุดก่อนนะครับ อ่านะครับ คือใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ รถโม่แรกนะครับใกล้จะหมดแล้วนะ ได้แค่สามคิวเนาะโอ้ คล่องแคล่วว่องไวเนาะ ทำงานวันนี้คงจะเสร็จเนาะ ตรงที่เขาตีแบบไว้นะครับพี่ซี ได้ประมาณหกร้อยเมตรเนาะ นี่ครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับพี่ซีขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ